ในสมัยก่อนชาวบ้านในชนบท ได้นำวัสดุจากธรรมชาติที่หาได้ในท้องถิ่นเช่น เส้นใยปอ ฟั่นให้เป็นเชือก เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน การผูก มัดสิ่งของ ลากจูงสัตว์ มัดยึดสิ่งของต่างๆมากมาย มาถึงวันนี้ ผลิตภัณฑ์ตองสยามได้นำภูมิปัญญาดั้งเดิม มาปรับเปลี่ยนให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างน่ามหัศจรรย์ จากใบตองกล้วยแห้งที่ถูกนำมาฉีกเป็นเส้น ฟั่น จากนั้นนำมาถักเปียเสริมความแข็งแรง และเย็บขึ้นรูป เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น กระเป๋า หมวก ที่ใส่กระดาษชำระ เครื่องประดับ ที่มีรูปแบบและเอกลักษณ์เฉพาะตัว ความมหัศจรรย์ของใบตองแห้ง จากภูมิปัญญาของบรรพชน สู่ปัจจุบัน ได้กลายเป็นหัตถกรรมที่ทรงคุณค่าของชุมชนแห่งนี้กลุ่มตองสยามจังหวัดกาฬสินธุ์เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยนางแตงอ่อนแก่นภักดี ประธานคนแรก ได้เรียนรู้และสืบทอดภูมิปัญญาจากนางหนูพรครองประสงค์ ผู้เป็นย่าที่บ้านดอนแคน ตำบลหนองจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ และได้ชักชวนเพื่อนก่อตั้งกลุ่ม และจดทะเบียนกลุ่มชื่อ ผลิตภัณฑ์จากใบตองกล้วยเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีสมาชิกเริ่มต้นเพียง สิบเจ็ด คน และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ใช้ชื่อกลุ่มตองสยาม ที่มาจากคำว่าใบตอง และชื่อหมู่บ้านดงสยาม โดยมีนางรัญจวน รัตนวิจิตรเป็นประธานกลุ่มคนปัจจุบัน และสมาชิกกลุ่มได้เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบห้า คน กระบวนการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากใบตองแห้งถูกนำมาแช่น้ำแล้วฉีกด้วยเข็มให้เป็นเส้นเล็กประมาณสองเส้น จากนั้นฟันให้เป็นเกลียวบนหน้าแข้งของตัวเองให้เป็นเส้นเล็กๆ นำเส้นที่พันมาถักเปียต่อกันให้เป็นเส้นยาวๆตามความต้องการ นำเส้นที่ถักเปียมาขึ้นรูป เย็บด้วยด้ายหรือเอ็น ขึ้นอยู่กับชิ้นงานที่ต้องการความแข็งแรงทนทาน ตกแต่งด้วยลูกปัด จากนั้นนำชิ้นงานที่เสร็จสมบูรณ์มาอบด้วยกำมะถันเพื่อป้องกันเชื้อราประมาณ สาม วัน ก็สามารถนำออกจำหน่ายได้ จากวัตถุดิบธรรมชาติสู่กระบวนการผลิตด้วยการพัฒนาด้านต่างๆจากหน่วยงานรัฐในโครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มผู้ผลิตชุมชน โอท็อป โดยเครือข่ายองค์ความรู้ Knowledge Based โอ ท็อป หรือ เค บี โอ เป็นกลไกของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เข้ามาให้ความรู้ด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ การออกแบบบรรจุภัณฑ์ การอบด้วยกำมะถันป้องกันเชื้อรา และการให้คำปรึกษาในเรื่องการดำเนินการนำมาสู่ความแข็งแรงของกลุ่มด้วยต้นทุนภูมิปัญญาและทักษะฝีมือ ถ่ายทอดด้วยความรู้สึกที่อบอุ่นของสมาชิกในครอบครัวและกลุ่ม โดยใช้ผลิตภัณฑ์เป็นสื่อกลาง เยาวชนลูกหลานได้รับการสืบทอดภูมิปัญญา ปัจจุบันกลุ่มตองสยามได้จำหน่ายสินค้าจนมีรายได้เฉลี่ยประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน บาทต่อคนต่อเดือน จากการมีส่วนร่วมที่นับตั้งแต่เยาวชนได้ใช้เวลาว่างสร้างสรรค์งานหัตถกรรมด้วยความเพียรและทักษะอันประณีต ความสวยงามที่คำนึงถึงประโยชน์ใช้สอย สู่ความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นและภูมิปัญญาไทย จนเป็นสินค้าที่มีมาตรฐาน ผ่านเรื่องราวบอกเล่านำมาซึ่งความภาคภูมิใจของกลุ่มตองสยามคือ การได้รับรางวัล หม่อมงามจิตปุรฉัตร หม่อมงามจิตบุรฉัตร ผู้ที่ถือว่าเป็นสตรีไทยผู้นำสตรีโลก ประธานมูลนิธิศูนย์กลางประสานงานพัฒนาชนบทกับรางวัลเสริมสร้างคนดีมีคุณธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่มอบให้กับกลุ่มตองสยาม วันนี้กลุ่มตองสยาม เรียนรู้และพัฒนา สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า ด้วยการให้ความสำคัญเรื่องการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัย เพิ่มประสิทธิภาพกับงานหัตถกรรม ด้วยทักษะเฉพาะบุคคลที่นับเป็นความมหัศจรรย์ในตัวผลิตภัณฑ์ จากวัสดุธรรมชาติไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม จะเป็นวัสดุที่คงทนจนสิ้นอายุขัย และเมื่อย่อยสลายจะยังประโยชน์ต่อสรรพสิ่งต่อไปอย่างไม่รู้จบ นำมาซึ่งเรื่องราว และถูกเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาด ด้วยเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ตองสยาม ดอท คอม ของกลุ่ม การสานประโยชน์ที่ทำให้เกิดความสามัคคีนี้ จะนำพาสู่การพึ่งพาตัวเองที่ยั่งยืนต่อไป